เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
งาน <laughs>
เฮ้ยดีจ้ะ อยู่ข้างใน
ทำไมทำไมปิดตลอด
เขากันหมาเขาเลี้ยงหมาไว้
มันไม่มีสาระหลังคนอยู่นะ
ที่เตะตะกร้อกันจริง
อืม
พอ
พอแล้ว
เดี๋ยวมันจะมีอันใหญ่เนี่ยที่สั่งเพิ่มสั่งเพิ่มกี่อันนะคิว
สั่งเพิ่มอีกห้า
ห้าอันก็อันละหมื่น
ไอเอ็ก
ไอเอ็ก
ไอหมอ
หมอเมื่อกี้มีคน inbox มาหาหนูอีกคนนึง
เฮ้ยมีเดี๋ยวของจันกวางอ่ะสองอัน
จันกวางเรียกเลย คิวเดี๋ยวฝากไปให้จันกวางด้วยนะช่องใหญ่
ใส่รถไปเลยไหม
อืมไปบิวใส่รถไปเลยก็ได้แล้วก็คิวกลับไปค่อยเอาไปให้เขา หรือไม่ก็รอขากลับ
ใคร
ของอาจารย์กวาง
ฝากไปเลย
ที่เขา ที่เขาจะทำทันภายในวันที่ยี่สิบแปด
ติดรถไปเลย
ฝากฝากกลับไปก่อนพันบอกเขาแล้วฝากกลับไปก่อน
ฝากก่อน เดี๋ยวคิวกลับไปจะได้
ฝากใส่รถไปนู่นแล้วนู่นก็ไปไว้ที่บ้านก่อน ยังไม่ต้องเอาไปให้เขานะเดี๋ยว
เพราะมันต้องเก็บตังค์เก็บอะไรอีก
มีเรื่องป้าข้างใน
เดี๋ยวคิวกลับไปแล้วค่อยให้คิวเอาไปให้อาจารย์ยี่สิบแปด
แต่นี้ท่านทำส่งออก
ไม่คุ้มค่าขนส่งมหาวิทยาลัย ก็เฉพาะอันเล็กอ่ะของทำเป็ดอันเดียวนะคืออันเนี้ยไม่มีสมมติว่าไม่มีอันเนี้ยนะอันเนี้ยของทำเป็ดอย่างเดียวอ่ะ
ครับ
สามสิบสามเหรียญ
คูณสาม
พันหนึ่งอ่ะ
พันพัน
พัน
ครับ
อันแค่นี้ยังสามสิบสามเหรียญ แล้วอันนี้ล่ะ
นี่ที่นี่ขายถูกมากเลย
สองพันอ่ะ
ก็หนักเท่าตัว
หนักด้วย
แถมงานสวยด้วยนะไม่ใช่แบบ
งานดีดี
ใช่
งานเขาเก็บงานเรียบร้อยเขาทำเป็นอาชีพ
แล้วพี่เขาเป็นคนใช้ได้เลย
เออ
เป็นคนงานไม่ดีเขาก็ไม่ทำนะดี
ใคร
เบิ้มครับ
เบิ้มอ่ะ เออ ได้
นั่นของใคร
หมอครับ
ไอ้ใครกันหมอใครอีก สองหนุ่มสามหนุ่มตรงนั้นมานี่สิ
อ๋อไอเบนเข้าไปเก็บแล้ว
เบนเบนตกลงเบนเอาแล้ว
ไอเบนอยู่ในห้องอีกอ้าวแต่เบนไม่ได้ไม่ได้ช็อตเพิ่มมันช็อตด้านเดียวฝั่งนั้น
ของใครอะไรยังไงเอาไปหมดยังครบถ้วนหรือยัง
อ๋อเบนเพิ่งมาที่คว้าไปแล้วด้วยเหรอ
ให้คิดคิดมาคิดเอาคำนวณมา
ครับได้
นี่ แล้วอันใหญ่ผมรออีกรอบนึงเดี๋ยวมาออกมาโอเค
ใช่ ถ้าคุณยังอยู่ที่นี่อยู่ก็เดี๋ยวให้คนที่เขาเอากลับ ของนี่ของใครนะเบน เอาไปยัง
เรียนเอาไปแล้วครับ
ช็อตไปกี่ด้าน
ด้านเดียว
ไปหยิบมาในห้องอ่ะไปหยิบในห้อง
หมออยู่ในรถผมนะอย่าลืมที่ขากลับตอนกลับ
ช็อตด้านเดียวของปลอมนะ
เฮ้ย แล้วของผมมันไม่เหลือไม่มีเลยสักด้าน
อันนั้นปลอมในปลอม
อันไหน
ของผมเอากลับบ้านบ้านหมดแล้ว
ไม่หมายถึงอันเล็กหรืออันใหญ่
ทั้งเล็กทั้งใหญ่ผมสามอันแล้วอะ
อันเล็ก อันเล็กมันด้านเดียว
ก็ไปเอามาเปลี่ยนไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วอยู่บ้าน
กว่าจะกลับมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ผมผมผมก็มีสองอันนั้นเล็ก ไม่มีตา
อันเล็กไว้ในห้องน้ำเดี๋ยวผมเสียบกลับ
มันเพิ่งหาโลโก้เจอ
ส่วนอันใหญ่เอาไป แล้วแต่
แม่เอากระท้อนไปยัง
ไม่กับ ไม่ใส่เลย
เอา
อ๋อ
ได้เยอะเหรอ ให้สองใช่ไหมหรือว่าสาม
ป้าจ่างถ้ากินไม่ดีแม่ก็ทิ้งไปเลยนะ
อ๋อ
เพราะเมื่อกี้ผมดูใน ในรถแล้วมันของค้าง
ค้างเมื่อวาน
เพราะว่าดูไอ้ ไอ้กุยช่ายอ่ะ แป้งใสแจ๋วเลย แสดงว่า แม่ก็อุ่นไว้แบบ นานใสหลายรอบหลายรอบแป้งใสอ่ะ
อาจจะเหลือเมื่อวาน
แป้งมันต้องอุ่น
แม่สวัสดีครับ จ้าสวัสดี
ไฟคู่ข้างนอกมีไฟใหญ่ข้างนอกมีอันเดียวใช่ไหม ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปดูเครื่องอุ่น
ไม่ใช่บอกว่าใคร
เครื่องอุ่นข้าวเที่ยง
บ้า
ไปเช็ค
บ้า เล็กหมอ